สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ทันใดนั้นเหลาเร่หลินก็รู้สึกว่ามีลมหายใจแห่งชีวิตที่แทบจะล้นออกมาจากร่างกายของเด็กคนนี้น่าแปลกที่ร่างกายของเขาดูดซับเข้าไปข้างในอีกครั้งโดยไม่เสียอะไรเลย นั่นคือน้ำจากทะเลสาบเทพสมุทรงั้นเหรอและนั่นคือผลไม้อะไรมันคือผลไม้นิรันดร์ซึ่งเป็นความพิเศษสุดของต้นไม้นิรันดร์ใช่ไหมนักเรียนโรงเรียนซือไหลเคอร์ทุกคนหรูหราขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ผลไม้นิรันดร์จำเป็นต้องใช้เหรียญตาระดับสีม่วงเพื่อที่จะแลกซื้อได้หรือไม่ เหรียญตาสีม่วงกี่เหรียญหนึ่งหรือสองเหรียญแต่เขากินได้สบายๆ ยิ่งไปกว่านั้นเหลารี่หลินยังรู้สึกอย่างชัดเจนว่าภายใต้อิทธิพลของพลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ รัศมีที่อ่อนแอก่อนหน้านี้ของหลานเซียนโหยก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วดูเหมือนจะมีรัศมีสีเขียวจางๆอยู่ทั่วร่างกาย ร่างกายที่เป็นมิตรต่อชีวิตของหลานเซียนโหยช่วยให้เขาดูดซับและเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่สูญเสียพลังงานใดๆเลยเมื่อได้รับความชุ่มชื้นจากความมีชีวิตชีวา อาการบาดเจ็บในร่างกายจะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นาน่าส่ายหัวแล้วพูดว่า ไม่จำเป็นต้องแข่งขันอีกต่อไปแล้วและไม่จำเป็นต้องเสี่ยงหากท่านต้องการให้มีการแข่งขันต่อไป ที่เหลือก็จะปล่อยให้ชิวๆจัดการ เราได้หลินรีบพูดว่าไม่ไม่ ในเกมเหล่านี้วันนี้เราได้แจ้งให้กับอาจารย์และนักเรียนของเราทราบอย่างเต็มที่แล้วความแข็งแกร่งของโรงเรียนซือไหลเคอร์มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาจริงๆอาจารย์นาน่า วันนี้เรามาหยุดแค่นี้กันเถอะ โดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่บังคับหลานเซียนยูและไปชิวเชียวให้แข่งขันต่อเมื่อพวกเขาเพิ่งสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนาน่า นอกจากนาน่าแล้วเขายังรู้สึกว่าเด็กสองคนนี้ซึ่งเป็นตัวเต็งในอนาคตไม่ควรที่จะทำให้ได้รับความขุ่นเคืองดีกว่า เอาละหยุดตรงนี้เถอะ นาน่าพยักหน้าให้เขา ใช้มือข้างเดียวจับหลานเซียนอยู่และไปชิวเชียว มองดูพวกเขาจากไปอาจารย์คนอื่นๆก็รวมตัวกันรอบๆหลินเทียนใต้อดไม่ได้ที่จะถามว่าประธานใหญ่เกิดอะไรขึ้น เด็กคนนั้นทำได้อย่างไร สายฟ้ายังสามารถนำทางเช่นนั้นได้หรือไม่ เราเล่ลินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าข้าไม่รู้ ดูความแตกต่างนี่คือช่องว่างระหว่างเรากับโรงเรียนซือไหลเคอร์เพียงเท่านี้ ทุกคนสามารถไปพักผ่อนได้รูชินชุนมากับข้า เขาต้องการศึกษากับรูชินชุนว่าจะลงนามข้อตกลงกับนักเรียนทั้งสิบคนในวันนี้ได้อย่างไร หลินเทียนใต้มองไปที่ทิศทางที่นาน่าและคนอื่นๆจากไปด้วยความหลงไหล นาน่าเธอลึกลับมาก ในขณะนั้นเขาเห็นหลานเซียนโหยซึ่งถูกนาน่าจับมือไว้หันกลับมาและมีแสงสีม่วงสองดวงส่องออกมาจากดวงตาของเขา หลินเทียนใต้รู้สึกราวกับว่าดวงตาของเขาเบลอและสมองของเขาดูเหมือนจะถูกแทงด้วยเข็มแหลมคมใช่เขาอดไม่ได้ที่จะตะคอก จากนั้นเขาก็เห็นหลานเซียนโหยยื่นลิ้นออกมาหาเขามีภัยคุกคามเล็กน้อยในดวงตาของเขา ในแง่ของการฝึกฝนหลินเทียนใต้นั้นสูงกว่าหลานเซียนโหยมากอย่างแน่นอนแต่ในแง่ของความแข็งแกร่งทางพลังจิตเขาไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งกว่าหลานเซียนโหยเสมอไป นาน่าดึงหลานเซียนโหยแต่ไม่เคยมองย้อนกลับไปทั้งสามคนเพิ่งจากไปในขณะที่เดินหลานเซียนโหยอดไม่ได้ที่จะพูดว่าอาจารย์นาน่าผู้ชายคนนั้นมองท่านอย่างใคร่ครวญอยู่เสมอข้าจะสอนบทเรียนให้กับเขาสักหน่อย นาน่าข้อหัวของเขาเจ้ายังเด็กมากเจ้ารู้ไหมตัณหาหมายความว่าอย่างไร หลานเซียนโหยกล่าวว่ายังไงก็ตาม มันเป็นเพียงเจตนาไม่ดี ไปชิวๆดูเหมือนเงียบเล็กน้อยในขณะนี้และไม่ได้ไปเผชิญหน้ากับหลานเซียนโหยพวกเขาจะต้องกลับไปตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าแม้จะเหลือเวลาอีกสองวันก่อนเปิดเทอมแต่ก็ต้องกลับไปเร็วหน่อยเพื่อเตรียมตัวเปิดภาคเรียนใหม่ เมื่อกลับมาถึงหอพักของนาน่า นาน่าก็เรียกทั้งสองคนมาหาเธอแล้วพูดว่า พรุ่งนี้พวกเจ้าจะต้องไปแล้วเมื่อเจ้ากลับไปที่สถานศึกษาแล้วจงฝึกฝนให้มากขึ้นเพราะตอนนี้เจ้าได้เรียนรู้ไปมากแล้วอย่าพึ่งพาความเข้มแข็งทางจิตใจของเจ้าให้มาก รอให้มีพื้นฐานที่แน่นอนดีกว่าเจ้าจะเครียดมากเกินไป การสะสมในระยะยาวจะทำให้เจ้ามีปัญหาโดยเฉพาะเจ้าหลานเฉียนหยูความก้าวหน้าในการควบคุมธาตุของเจ้าดีมาก ความคืบหน้าในด้านนี้จะช้าลงอย่างแน่นอนในอนาคตแต่มันจะสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนพลังควบคุมก็เพียงพอแล้วสำหรับเจ้า อย่ารีบเร่งที่จะทะลุพลังวิญญาณ ดีที่สุดถ้ามันมาตามธรรมชาติเมื่อเจ้าทะลุข้าจะไปปกป้องเจ้า ข้าจะไปล่วงหน้าเสมอ นาน่ากล่าวต่อว่าชิวเชียว เจ้าก็ก้าวหน้าไปมากเช่นกัน จริงๆแล้ว เจ้าทำได้ดีกว่าเซียนโหยในแง่ของการฝึกฝน เจ้าเชี่ยวชาญในการฝึกฝนความแข็งแกร่งของเจ้าเอง และไม่ได้ใช้พลังงานมากนักกับสิ่งอื่นซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่ทว่าในตอนแรกเจ้ามีการรวมสายเลือดอื่นเข้าด้วยกันสิ่งนี้ต้องมีการปรับตัวและเจ้าต้องรวมคุณลักษณะของเจ้าเอง เพื่อพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อใดที่สายเลือดของเจ้าพัฒนาอีกครั้ง มันจะมีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์ ในแง่ของการควบคุมธาตุเจ้าร้าวหลังหลานเซียนโหยเจ้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น สิ่งนี้ก็เกี่ยวข้องกับพลังจิตของเจ้าด้วยดังนั้น ในช่วงเวลาต่อๆไป ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถเสริมสร้างการฝึกพลังจิต และพัฒนาพลังจิตของเจ้าได้เร็วขึ้น อย่ากังวลกับพลังของสายเลือด วิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลา อาจารย์ ข้าทนไม่ไหวที่จะจากท่านไป ไปชิวๆพุ่งตัวเข้าไปในอ้อมแขนของนาน่าด้วยดวงตาสีแดง นาน่ายิ้มและลูบผมของเธอพูดขึ้นว่า อาจารย์จะไปเยี่ยมพวกเจ้าในเดือนหน้า เธอหันไปมองหลานเซียนโยอีกครั้ง จำไว้ว่าความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเจ้าตอนนี้ คำพูดนี้ฝากไปบอกสหายของเจ้าด้วย พวกเจ้าพัฒนาเร็วเกินไป โดยอาศัยวิธีการต่างๆในปีที่ผ่านมา การมีรากฐานที่ไม่มั่นคงนั้นไม่ดีเลย ในปีหน้า ข้าขอแนะนำให้เจ้าระงับการพัฒนาความเร็วของพลังวิญญาณให้มากที่สุด ชดเชยในด้านอื่นได้ แต่อย่ารีบทะลุทะลวงด้วยพลังวิญญาณ ระงับไว้ก่อนภายในหนึ่งปี และอย่าเพิ่งทะลุรอจนกว่าจะถึงปีที่สาม กินสมบัติแห่งสวรรค์และโลก มันย่อยได้ดี และทะเลสาบเทพสมุทรเป็นสถานที่ดีสำหรับการฝึกฝน เจ้าสามารถดำเนินการต่อไปได้ ฝึกฝนต่อไปด้วยเนตรปีศาจสีม่วงของเจ้า พลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรหลิงหยวนจะทำให้เจ้าต้องใช้เวลานานในการรักษาเสถียรภาพ เมื่อนั้นเจ้าจะสามารถควบคุมพลังของพลังทางจิตวิญญาณ ระดับนี้ได้อย่างแท้จริง ตกลง หลานเซียนหยูเข้าหานาน่าอย่างไม่เต็มใจ และโอบแขนไว้รอบตัวเธอ แม้ว่าจะเป็นเพียงสิบวัน แต่เขาก็มีความสุขมากในช่วงสิบวันนี้ ยังทำให้เขาคิดถึงพ่อแม่นิดหน่อย หลังจากที่เขาพร้อมจะกลับแล้ว เขาก็โทรหาแม่ เพื่อดูว่าเธอกับพ่อจะมาที่โรงเรียนเพื่อเยี่ยมเขา และพักอยู่ สองสาม วันหรือไม่ ไปพักผ่อนเถอะ ก่อนหน้านี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก โดยเฉพาะหลานเซียนโหย เรามารักษาอาการบาดเจ็บกันก่อนดีกว่า การจากลาเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสมอเช้าวันรุ่งขึ้น นาน่าไปส่งพวกเขาที่สถานีเป็นการส่วนตัวนอกจากนี้ยังมอบโลหะเทคโนโลยีล่าสุดที่เราเร่หลินมอบให้อีกด้วย และอธิบายการใช้งาน เนื่องจากพวกเขาไม่เต็มใจที่จะแยกทางกับนาน่า หลานเซียนหยูและไปชิวชิวจึงไม่ได้ใส่ใจกับความล้ำค่าของโลหะมากนัก จนกระทั่งพวกเขาขึ้นรถ อารมณ์ของทั้งสองก็ค่อยๆดีขึ้น ปีหน้าเราจะระงับการพัฒนาพลังวิญญาณของเราหรือไม่ จากนั้นให้ลองทำชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำก่อน ทำดีเพื่อตัวเองและทำดีเพื่อนักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง หลังจากสำเร็จการศึกษาชั้นปีที่สองเดิมที จะต้องมีชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำ วิญญาจารย์ต้องฝึกฝนต่อไป ความสามารถในการกลับมาอย่างปลอดภัย จากดาวแห่งสวรรค์ในครั้งนี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสามารถของเขาในการขับเครื่องบินรบ นอกจากนี้ยังมีการควบคุมหุ่นจักรกลซึ่งต้องฝึกฝนมากขึ้น ในชั้นปีที่สองให้ถือว่ามันเป็นความคิดที่สะสมไว้ เมื่อเขาอยู่ชั้นปีที่สามและทะลุผ่านวงแหวนที่สี่ความแข็งแกร่งโดยรวมของเขาจะดีขึ้นมากเมื่อถึงเวลานั้น เจ้าดูพึงพอใจมากใช่ไหม จู่ๆไปชิวๆก็หันหน้าไปมองที่ร้านเซียนอยู่แล้วพูด ถูกต้อง ในฐานะหัวหน้าทีม ข้ากำลังคิดว่าจะนำห้องทดลองของเราให้แข็งแกร่งขึ้นในปีหน้าได้อย่างไร เจ้าไม่ชื่นชมงั้นเหรอ หลานเซียนโหยพูดด้วยความภาคภูมิใจ ไปชิวๆพูดอย่างใจเย็นว่า ข้าคิดว่าสิ่งแรกที่เจ้าต้องพิจารณา คือการจัดการกับความโกรธของโรงเรียนให้ได้ เครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเราสามารถเปิดได้หรือไม่ หลานเซียนหยูแข็งตัว เขาลืมไปนิดหน่อยจริงๆ ใช่แล้ว พวกเขายังคงมีปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไข ยานอวกาศของสำนักถังยังคงอยู่ในวงแหวนแห่งโชคชะตาของเขา และมันใช้พื้นที่ค่อนข้างมาก ณ ที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ ลานด้านนอกของห้องทำงานของผู้อำนวยการ หญิงรั่วหงนั่งอยู่บนโต๊ะ ทำหน้าที่ราชการ ยืนอยู่ด้านหนึ่งของห้องทำงานของเธอ มีสองคนไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหยวนเอินฮุยฮุยและถังยูเก๋อ ทั้งสองยืนอยู่ที่นั่นพร้อมกับขมวดคิ้วลง เหมือนรูปปั้นในขณะนี้ เสียงเครื่องมือสื่อสารวิญญาณดังขึ้น และหญิงรั่วหงก็เชื่อมต่อมัน ยานอวกาศของเหลียวเฟิงและเฉียนเล่ยมาถึงแล้ว เอาละ ไปรับสองคนนี้ รวบรวมเด็กๆเหล่านี้มาให้ข้า มาที่สำนักงานของข้าโดยตรง เมื่อฟังคำพูดของหญิงรั่วหง หยวนเอินฮุยฮุยและถังยูเก๋อ ซึ่งเป็นคนแรกที่กลับมาก็มองหน้ากัน ทำไมพวกเขาถึงกลับมา พวกเขาต้องการที่จะยืนหยัดเพื่อการลงโทษหรือไม่ ในขณะนี้ เครื่องมือสื่อสารวิญญาณของหญิงร่อหงก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อเธอเชื่อมต่อกับเครื่องมือสื่อสารในครั้งนี้ สีหน้าของเธอแสดงความเคารพอย่างมาก อาจารย์ หลานเซียนหยูยังไม่กลับมา บอกข้าทันทีถ้าพวกเขากลับมา เพราะคนจากสำนักถังยังคงรอข่าวจากข้าอยู่ เสียงเย็นชาของหวังเทียนหยูมาจากอีกด้านหนึ่งของเครื่องมือสื่อสารวิญญาณ หยวนเอินฮุยฮุยและถังโยเก๋อที่ยืนอยู่ตรงมุมทั้งคู่รู้สึกว่าหนังศีรษะของพวกเขาชาเล็กน้อย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆ แม้แต่รองปรมาจารย์สาราเทพสมุทรก็ยังตื่นตระหนกยิ่งไปกว่านั้น ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีความสุขนัก หลานเซนหยูเมื่อไหร่เจ้าจะกลับมา เจ้าทนแรงกดดันมหาศาลได้หรือไม่ บนรถไฟวิญญาณ มีเสียงกระแอมสองครั้ง ใครกำลังพูดถึงข้า ข้ากลับมาแล้ว ข้าจะกลับมาเร็วๆนี้ เชียวๆ อย่าเปิดเครื่องมือสื่อสาร ถึงจะถูกดุ เราจะไปพูดเรื่องนี้ทีหลัง ไปชิวๆไม่มีคำตอบ เมื่อไปชิวๆแล้วหลานเซียนหยูยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียนซือไหลเคอร์ ไปชิวๆก็ลังเลและพูดว่า เราจะกลับไปแบบนี้จริงๆงั้นเหรอ เจ้าคิดออกแล้วว่าจะทำอย่างไรงั้นเหรอ ครั้งนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ไปหน่อย หลานเซียนหยูพูดด้วยรอยยิ้ม เอาละเอาละใจเย็นๆ ไม่ต้องกังวล ข้าเตรียมตัวมาโดยธรรมชาติแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยงั้นเหรอ เราจะทำอะไรได้อีกล่ะ ก่อนที่ไปชิวเชียวจะพูดอะไรได้อีกครั้ง หลานเซียนหยูก็ได้ดึงเธอเข้าสู่สถาบันการศึกษาแล้ว รัศมีแห่งชีวิตในโรงเรียนซือไรเคอร์นั้นเข้มข้นมาก โดยเฉพาะยิ่งใกล้กับทะเลสาบเทพสมุทรมากเท่าไหร่ รัศมีแห่งชีวิตก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้น ขณะที่เดินในที่สุดหลานเซียนหยูก็เปิดเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเขา ในไม่ช้าเสียงระเบิดก็ดังขึ้น เขาไม่รู้ว่ามีข้อความหลั่งไหลมากี่ข้อความ ไม่สามารถรับการสื่อสารได้เมื่อปิดโทรศัพท์ แต่ข้อความยังคงมีอยู่ หลานเซียนหยูไม่ได้มองเลย และเดินไปที่อาคารเรียนหลักโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า เจ้ากลับไปหอพักก่อนเถอะ ข้าจะไปจัดการเรื่องนี้ ทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็หันไปหาไปชิวๆแล้วพูด ไปชิวๆส่ายหัว ข้าจะไปกับเจ้า ตกลง หลานเซียนหยูไม่พูดอะไรอีกต่อไป ในไม่ช้า อาคารการสอนหลักก็ปรากฏให้เห็นหลานเซียนหยูก้าวเข้ามาและกดหมายเลขพร้อมกัน เกือบจะในทันทีที่การเชื่อมต่อถูกเชื่อมต่อ เสียงที่บ้าคลั่งดังมาจากอีกด้านหนึ่ง ไอ้พวกบ้า ไอ้พวกเลว เจ้าไปอยู่ที่ไหนมา ข้าตามหาเจ้า เจ้าสามารถทำเรื่องใหญ่แบบนี้ในการสอบปลายภาคได้อย่างไร เจ้ารู้ไหมว่าข้ารู้สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ ระหว่างสำนักถังและโรงเรียนซือไหลเคอร์ เจ้ายังมีสติดีหรือไม่ หลานเซียนโหยเก็บเครื่องมือสื่อสารให้ห่างจากเขา ถึงกระนั้นดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสได้ถึงน้ำลายที่สาดกระเซ็นของถังเจิ้นหัว อาจารย์ที่รักอดอดทนรอ ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย เสียงของหลานเซียนหยูเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา เจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นเหรอ เจ้ากล้าลักพาตัวคนจากสำนักถังด้วยซ้ำ แล้วเจ้ายังสกัดกั้นยานอวกาศของโจรสลัดทั้งหมดได้ เจ้ามันมีความสามารถมากขึ้นแล้วใช่ไหม เจ้าอยู่ไหน ทำไมเจ้ายังไม่กลับมา เจ้าจะไม่กลับมาโรงเรียนซือไหลเคอร์งั้นเหรอ เสียงคำรามของถังเจิ้งหัวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้ากลับมาแล้ว ข้ากลับมาแล้วอาจารย์ ข้าอยู่ในอาคารเรียนหลัก ข้าเพิ่งเดินเข้ามา หลานเซียนหยูพูดอย่างช่วยไม่ได้ กลับมาแล้วงั้นเหรอ อยู่อาคารเรียนหลักงั้นเหรอ งั้นรอข้ารอข้าสักครู่ อาจารย์ถังเจิ้งหัวที่โกรธมาก ก็สงบลงและพูดอย่างกังวลใจ เดี๋ยวช้าก่อนอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปที่บ้านของหญิงรั่วหง รอข้าก่อนอีกไม่นานข้าก็จะมาถึงแล้ว ข้าจะไปพร้อมกับเจ้าด้วย ใช่ เขาสามารถที่จะโทรหาซูเหราและเชิญเขามาได้ หลานเซียนหยูแตะจมูกของเขาและพูดว่า อย่ารบกวนอาจารย์ซูเหราเลย อาจารย์ไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไรจริงๆ ก่อนที่เขาจะพูดจบ เครื่องมือสื่อสารของอีกฝ่ายก็ถูกวางสาย โรงเรียนยังไม่เริ่มการเรียนการสอน อาคารเรียนหลักจึงถูกทิ้งร้างตามธรรมชาติหลานเซียนหยูลังเลสักครู่ แต่ก็ยังเลือกที่จะรอทางเจิ้นหัวมา และไปกับเขาอีกครั้ง จากนั้นเขาก็กดหมายเลขเครื่องมือสื่อสารวิญญาณอื่น และเรียกเปลี่ยนคำสองคำกับอีกฝ่ายด้วยเสียงเบาๆ สำหรับการสื่อสารบางอย่างแม้ว่าทางเจิ้นหัวจะไม่เตือนเขาก็ตาม เขาจะต้องโทรอย่างแน่นอน ใช้เวลาไม่นานทางเจิ้นหัวก็มาเหมือนกับสายลม เขาปรากฏขึ้นและทันทีที่เขาปรากฏตัวเขาก็ตบไปที่หัวหลานเซียนหยู หลานเซียนหยูก้มตัวหลบไปข้างๆแล้วพูดว่าอาจารย์สุภาพบุรุษเขาไม่ใช้กำลังกัน ถังเจิ้นหัวพูดด้วยความโกรธว่า เจ้ายังบอกว่าเจ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นเหรอ เจ้ามันสร้างปัญหาดีจริงๆ เจ้ารู้ไหมว่าหญิงรั่วหง ผู้หญิงคนนั้นชี้จมูกข้าได้ดุข้ากี่ครั้ง เจ้ารู้ไหมว่าข้าใช้เวลาวันหยุดนี้อย่างไร ทั้งหมดเป็นเพราะเจ้า ให้เวลาข้าพักผ่อนสักสองสามวันไม่ได้งั้นเหรอ หลานเซียนหยูพูดด้วยใบหน้าที่เศร้าโศกว่าอาจารย์ ข้ากลับมาแล้วตอนนี้เราไปหาผู้อำนวยการกันเถอะ ถังเจิ้นหัวตะคอกด้วยความโกรธว่า ระวังตัวด้วยก็แล้วกัน เจ้าจะต้องยอมรับความผิดพลาดของเจ้าอย่างจริงใจในภายหลัง และส่งมอบเรือรบอวกาศให้เร็วที่สุด เมื่อถึงเวลานั้น ข้าจะพาเจ้าไปยอมรับความผิดพลาดต่อสำนักถัง และทัศนคติของเจ้าจะต้องจริงใจ ข้าจะตรวจสอบและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาและให้เจ้าได้รับการลงโทษภายในที่เบาที่สุด อาจารย์ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะ ข้ารู้วิธีการจัดการของข้า หลานเซียนหยูรีบปลอบใจเขา แม้ว่าถังเจิ้นหัวกำลังจะตบเขาหลานเซียนหยู ก็รู้สึกร้อนในหัวใจเขารู้ว่าอาจารย์เป็นห่วงเขาจริงๆ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยคำขอโทษเช่นกัน หลังจากปิดโทรศัพท์ไปเช่นนั้นหลายวันแล้ว เขายังอยู่ เขาควรจะอธิบายให้อาจารย์ฟังก่อน อาจารย์ข้าขอโทษที่ทำให้ท่านต้องกังวล หลานเซียนหยูคงคำนับให้ถังเจิ้นหัวอย่างลึกซึ้ง เมื่อเห็นท่าทางที่ซื่อสัตย์และจริงใจของเขา ถังเจิ้นหัวก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง และความโกรธของเขาก็หายไปมากในทันใด เขาสูดจมูกและพูดว่า ข้าเชื่อมาโดยตลอดว่าคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้จะเป็นคนดี แต่ทว่าเจ้าควรได้รับการควบคุมภายในขอบเขตที่กำหนดด้วย เมื่อนั้นข้าสามารถปกป้องเจ้าได้ อย่าทำให้ข้ารู้สึกแย่แบบนี้อีกได้ไหม ถ้าเป็นนักเรียนคนอื่นข้าเกรงว่าจะถูกไล่ออกโดยตรง และต้องรับผิดชอบ เจ้ารู้ไหม หลานเซียนหยูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ พรสวรรค์ความสามารถของเขา และการคุ้มครองจากโรงเรียนแห่งชีวิตไม่เช่นนั้น คงยากที่จะอธิบาย อาจารย์ข้าคิดผิดไปแล้ว ข้าจะไม่ทำมันอีก ข้าจะต้องระมัดระวังในครั้งต่อไป หลานเซียนหยูพูดอย่างจริงใจ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ